กุมภาพันธ์ คิดค้นพบกับ MySci
เครื่องบินของเธอมาไม่ถึง และอาจจะมีเรื่องผิดปกติเกี่ยวกับเครื่องบิน แต่ว่าเรายังไม่ทราบอะไรจริงๆ
มันเป็นอุบัติเหตุของความเข้าใจผิด เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด
รวมไขคดีของเที่ยวบิน KAL 007 ที่คร่าชีวิตผู้โดยสารกว่า 200 คน ในหายนะภัยทางอากาศ
ในปี 1998 รถไฟเยอรมันเอ็กซ์เพรสชนสะพานมีผู้เสียชีวิตถึง 101 คน
ผู้โดยสารคงจะไม่รับความคิดที่รถวิ่งเร็วหลายร้อยไมล์ต่อชั่วโมง โดยที่ไม่มีคนขับคอยทำให้มั่นใจว่าการเดินทางจะปลอดภัย
พบกับบทเรียนที่สำคัญ เมื่อรถไฟเกิดเสียการควบคุมทำให้มนุษย์ต้องเรียนรู้วิธีรับมือกับหายนะ ในสร้างจากความผิดพลาด
ในฤดูร้อนคนใช้ประโยชน์ของอากาศร้อนเพื่อความสนุกสนานกับกิจกรรมกลางแจ้ง แต่การพักผ่อนหย่อนใจแบบนี้เสี่ยงต่อภัยอันตรายจากธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดแบบหนึ่ง ฤดูร้อนมีฟ้าผ่ามากที่สุด
ฤดูร้อนมาพร้อมกับปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์มากมาย จะเป็นอย่างไรเมื่อวิทยาศาสตร์มีส่วนเกี่ยวข้องกับฤดูกาลติดตามในวิทยาศาสตร์กับฤดูร้อน
เป็นไปได้ไหมที่จะสร้างบันไดกระดาษที่ยืนได้นะ
ตอนนี้เราจะพับและใส่กระดาษให้เข้าที่เพื่อเดินขึ้น และหารูปร่างที่ดีที่สุด
ติดตามภารกิจแสนสนุก และการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ เพื่อเอาชนะความอยากรู้ของมนุษย์ ในภารกิจคิดค้นพบ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ทางช่อง MySci Good TV โทร 02 026 3399